คลื่นลูกเก่าผ่านไป
อ่า ใช่
คลื่นลูกใหม่ต้องก้าวเข้ามาไอ้นัทเนี่ยผมเห็นแววมันตั้งแต่มันเข้ามาแรกๆนะ
อ่า
ที่มันซัดขนมบ้านผมเกลี้ยงตู้เนี่ย ผมเห็นแววมันปึ้งเลยนะทุกคนครับนี่
<laughs> อ่า
ไซส์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทข้าวมันไก่ไจแอนท์สามกิโลได้ไหมครับคุณนะ ข้าวสองโลไก่หนึ่งโล
อ่า โอ้โห
ถาดอีกโลกว่าๆกินถาดลงไปด้วยก็จะได้เพิ่มเลยทีนี้
โอ้โห
เวลาเดินแล้วนี่นี่
จริงปะเนี่ยเอาโอ้โห
เวลาเดินแล้วนี่ มาครับเริ่มครับทุกคนครับนี่ไปแล้วคนแรกไอ้นัทมึงต้องเป็นผู้นำดิวะมึงอย่าให้พี่บังนำดิ
ใช่ผมก็นำหมดอ่ะเนี่ยน้ำนำไปเอาน้ำฮะน้ำน้ำฮะน้ำ
นำไหนนำ นำ
มันนำมาจานผมทำไมน้ำฮะน้ำ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับทุกคนนะวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ผมวางแผนมาตลอดทั้งอาทิตย์นี้ตั้งใจวางแผนเตรียมตัวที่จะมาถ่ายทำที่ร้านนี้เลยโดยเฉพาะเลย
พี่หยุดแป๊บนึงก่อนนะ
ทำไม
ให้คนกลับไปดูภาพก่อน
มันมีข้าวมันไก่อยู่สะพานควาย
นะ EaterOat ฮะ เริ่มถ่ายคลิปแล้วก็หาคอนเทนต์อยู่ในแท็กซี่ครับผม
เอาเดี๋ยวนี้มึงเอางี้เหรอ
เออนี่แหละความเร็วของเรายังไม่
เอาเดี๋ยวนี้มึงมีแบล็กเมย์กูด้วยเหรอ
เอาไว้แบล็กเมย์ เอาไว้จ่ายตอนต้นคลิปไงเขาจะได้รู้ว่าเราหาคอนเทนต์กันยังไง
เรียกว่าไอ้นี่ไงเป็นตัวอย่างให้น้องๆหนูๆไง
ว่า
สำหรับคนที่แบบอยากจะทำ YouTube
อ่า
บอกว่าเฮ้ยพี่ผมแบบต้องเตรียมตัวเนี่ยผมคิดอยู่เนี่ยวางแผนอยู่เนี่ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าถ้าคิดได้ทำเลยฮะ
โอ้อย่ารอ
ไม่ต้องรอ
โอ้โห
เออถ้ารอไม่ได้ทำก็คือคิดปุ๊บทำปั๊บเลย
แต่แต่คลิปเรามันต้องลงอยู่แล้วนะ
วันนี้ครับทุกคนครับนะฮะคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากจะให้ไอ้นัทกลับมาอยู่หน้ากล้องอีกครั้งหนึ่ง
เอาอีกแล้ว ผมอุตส่าห์หนีไปหลังกล้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นัทเนี่ยผมบอกเลยว่าเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วหรือตั้งแต่ตอนที่มันสมัครเข้ามาในช่องใหม่ๆเนี่ย
ฮะ
ผมเห็นแววนะ
โอ้โห
ผมเนี่ยตั้งใจเลยว่าจะปั้นมันเนี่ยเป็นนักกินจุหน้าใหม่ของวงการกินจุไทย
พี่ถามผมยังเนี่ย พี่ไม่ถามไม่ปรึกษาเลย
เฮ้ยไม่ต้องถามแล้ว
โอ้โห
เอาเลยหลายๆคนถ้าเพิ่งมาติดตามเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ย อ่าเติบโตมาจากวงการกินจุแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ออกจากวงการมาแล้ว
อ่าพี่เป็นรุ่นบุกเบิกเลย
รุ่นบุกเบิก
ตอนนี้พี่จะทำร้ายแล้วเนี่ย
คลื่นลูกเก่าผ่านไป
อ่า ใช่
คลื่นลูกใหม่ต้องก้าวเข้ามาไอ้นัทเนี่ยผมเห็นแววมันตั้งแต่มันเข้ามาแรกๆนะ
อ่า
ที่มันซัดขนมบ้านผมเกลี้ยงตู้เนี่ย ผมเห็นแววมันปึ้งเลยนะ
<laughs> อ่า
ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นนักกินจุระดับอย่าว่าประเทศเลยมันไปสาสามารถไปสู่ระดับโลกได้อะคุณต้องเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศให้ได้ก่อน
โอ้โห
อันนี้เราผมจะพยายามปั้นคุณนะในปีนี้นะผมจะปั้นคุณขึ้นมานะ
โอ้นี่พี่คิดมาเลยแล้วเนี่ย
ผมคิดขึ้นมาฮะ
โอ้โหพี่ไม่ถามผมเลยนะเนี่ย
ผมเนี่ยเรียกว่าอยู่ตั้งแต่ยุคยุคบุกเบิก
ใช่
วงการกินจุไทย
ใช่
สร้างมันขึ้นมา
อ่า
กับมือ
ตอนนี้พี่กำลังจะทำลายมันกับมือ <laughs> ทำลายไม่ใช่ทำลายวงการนะทำลายผมเนี่ย
วันนี้ครับทุกคนครับเรามากันที่สะพานควายถ้าใครอยู่คุกคีอยู่ในวงการกินจุหรือว่าตามติดตามข่าวสารคุณต้องเคยเห็นร้านนี้
อ่า
อ่าชื่อร้านว่าศรีเหลืองโภชนาเป็นร้านที่ขายข้าวมันไก่จานยักษ์เขาโด่งดังมาจากข้าวมันไก่จานยักษ์ที่ให้คนมา challenge ใครที่อยากใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักกินจุ
ฮะ
ก้าวขาเข้ามาในวงการ
ฮะ
ผมว่าต้องทุกคนต้องมาเยือนที่ร้านนี้
อ่ะพี่ก็เคยมาดิมาก่อน
คุณครับ
โอ้โหเอาเปิดแล้ว
คุณครับ
โอ้โห โอ้โห
คือเมื่อกี้ที่เรานั่งหาคอนเทนต์กันเนี่ยคิดไปคิดมาไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เคยมาถ่ายวะในช่องอะแต่ว่าตอนสมัยที่ผมแบบแข่งกินอยู่ในวงการอะ
อ่า ฮะ
ผมน่าจะกินของเขาสี่รอบได้อะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเออมาถ่ายทำ challenge เองหรือว่าไปออกรายการทีวีที่เขาแบบเชิญไปพอมานั่งคิดไอ้เหี้ยในช่องเราแม่งยังไม่เคยถ่ายร้านนี้ว่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมหมายมั่นปั้นมือว่าจะพาคุณมาปลุกปั้นเป็นนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็อันดับหนึ่งของโลกในอนาคตต่อไป
ฮะ ครับ ข้ามเรื่องนี้ไปก่อน พี่หยิบโทรศัพท์มาทำไมเนี่ย
ผมจะให้ดูคือว่าผมเนี่ยโด่งดังมาจากร้านนี้นะผมเริ่มต้นจากการมาถ่ายคลิปของรายการกระบี่มือหนึ่งแล้วก็มันเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดของรายการ
จริงปะเนี่ย
คุณดูครับผมเดี๋ยวหาว่าผมโกหกครับทุกคนดูฮะอันนี้คือช่องของทีวีบูรพา
อ่า
วิธีการดูแบบยอดวิวเยอะที่สุดของช่องเขานี่กดเข้าไปเลยยอดนิยมคุณเห็นไหมฮะ
อ่า เออ ใครอ่ะคนเนี้ย
ใครอะ
นั่นดิ
สมัยยังกองแข็งอยู่เลย แบบยืนขอช้อนแค่นี้ไม่ขนามือผมแล้วครับ
ก็ข้าวมันไก่สามโลสำหรับผมมันก็แค่ขนมอะครับ
เอาล่ะครับ ไม่รู้ว่าจะขนมหรือว่ายาขมกันแน่
นี่
นี่ได้เอาหลอกรายการ
มี มีสคริปต์แล้วด้วย
กูยังจำได้รายการเนี่ยชอบทำให้กูดูแย่ ยอดวิวเยอะที่สุดครับของรายการนี้เป็นคลิปที่ผมมาถ่ายที่ร้านนี้เลยศรีเหลืองโภชนาคุณผมจะให้คุณดูอีกทีหนึ่งคุณดูแบร์ฮักช่องแบร์ฮักครับผมของการซานเบอรี่
อ่า
จัดเรียงยอดนิยมที่สุดยอดวิวเยอะที่สุดใครฮะพี่เปิ้ลไง <laughs> ไม่ใช่ว่ากูหรอก
อ๋อ อ๋อพี่เปิ้ล
ผมก็ไปแจม
อ๋อ
ยอดวิวเยอะที่สุดเป็นไง
สิบสิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้านวิวของช่องแบร์ฮัก
ใช่ อ่า
แต่พอผมมาทำช่องตัวเองเป็นไงฮะ
ถึงยัง เอาทุกคลิปมารวมกันอะถึงยัง
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทีมนักกินจุหน้าใหม่ซึ่งได้แก่ไอ้นัท
โอ้โห
เกตเตอร์แล้วก็พี่บัง
เดี๋ยว ผมกินไม่ได้ผมกดยูริกสูงอยู่
ฮะ
กดยูริกสูงอยู่
ไก่ร้านนี้เขากดยูริกน้อย คุยแล้วขอพี่เขาบอกพี่ขอชิ้นที่มันยูริกน้อย
อ๋อคือตรวจมาแล้ว
ตรวจมาแล้ว
โอเคกินได้
นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทีมทีมงานของเรานะครับผมก็คือไอ้นัทกับเกตเตอร์
ฮะ อ่า ฮะ
แล้วก็พี่บังอีกคนหนึ่งซึ่ง <laughs> ตอนนี้แทบจะเป็นทีมงานคนหนึ่งของเราไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาทีมงานของเราเนี่ยมาตะลุยกับข้าวมันไก่จานยักษ์ของที่ร้านนี้สีเหลืองโภชนาวันนี้ผมจะให้คุณเป็นหัวหน้าทีมพี่บังเป็นมือขวาเกตเตอร์เป็นมือซ้ายเป็นไงทีมนี้
อ่า มีแววล่มตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ไอตัวข้าวมันไก่ของเขาเนี่ยน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณสามกิโลเขาให้กินคนเดียวภายในหนึ่งชั่วโมงกินหมดกินฟรีทำให้หมดจานละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่วันนี้ขอเขาแล้วบอกว่าพี่กินฟรีผมอะผมจ่ายตังค์ผมยอมจ่ายเลยพี่เพราะว่ามันมันนอกเหนือกติกาไง
อ่า อ่า ฮะ ใช่
สามคนอะถ้าสมมติพวกคุณกินหมดเนี่ยขอถ่ายรูปแปะข้างฝาร้านได้ไหม
อย่าไปแปะเลย
ไปเข้าไปดูในร้านกันว่าข้าวมันไก่มันจะใหญ่ขนาดไหนครับทุกคนนะไปฮะ
นี่จานยักษ์เหรอเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ใช่
โอ้โห
อันนี้คือจานปกติของที่ร้านเขาครับจานนี้ราคาห้าสิบบาทคุณข้าวมันไก่ปกตินะฮะราคาปกติเลยราคาน่าค้นหาน่าจับต้องอ่ะแล้วก็นอกเหนือจากจานนี้ไซส์นี้คือห้าสิบบาทอันนี้คือตั้งต้นของที่ร้านนะ
อ่า ฮะ ฮะ
ราคาเริ่มต้นคือห้าสิบบาทเขาจะมีไซส์นี้ด้วยฮะทุกคนครับนี่อันนี้เป็นแบบจัมโบ้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทโอ้ยเยอะนะ
ครับ เนี่ยไซส์เนี่ยสามคนกินกันหมดอยู่นะ
นี่ฮะ คุณเห็นป้ายไหมฮะ
ใคร เขานั่งมองพี่อยู่เนี่ย
ยิ้มอารมณ์เจาะซะด้วย
ใช่
อันนี้คือ challenge ของเขาฮะทุกคนครับนี่เห็นไหม
ฮะ อ่า
เห็นไหม
เห็นละ
ถามเกตเตอร์เลย
อ่า
หมดมึงว่าหมดไหม
หมด
ไอ้ข้าวมันไก่เหรอ
ไอ้ช้างสิงห์
กินสามคนเหรอหรือมึงคนเดียว
ผมคนเดียวเลย สามลังเนี่ยอันเนี้ย ได้หมด
ไม่ใช่ดิ challenge เขาคือข้าวมันไก่เลยคุณเป็นไซส์แบบไจแอนท์นะผมราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกินหมดภายในหนึ่งชั่วโมงกินฟรีแต่ก่อนที่จะพาพวกคุณไปเจอกับข้าวมันไก่จานยักษ์
ฮะ
ซึ่งเป็น challenge ของที่ร้านเดี๋ยวผมจะลองชิมของที่ร้านก่อนแล้วก็นอกจากตัวไก่ตัวข้าวเนี่ยอันนี้คือน้ำจิ้มของที่ร้านนะทุกคนนะนี่เป็นสูตรเต้าเจี้ยวแบบนี้นะราดลงไปฮะ
อ่า
ครับโอ้ย จานห้าสิบบาทให้เยอะนะ
พี่อย่าพูดคำว่าเยอะกับห้าสิบบาทดิ <laughs> เดี๋ยวไปเจอห้าเก้าเก้าที่ตายทีเดียวเลยนะ
แค่ห้าสิบบาทนี่ก็เยอะแล้วนะ
ใช่
ทำไมกินน้อยๆแล้วไม่อร่อยวะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวผมกินน้อยๆบ้าง
เฮ้ย
<laughs> เอาก็อยากอร่อย
เนี่ยคุยคนเดียวแล้ว
โอ้โหกลับไปไหน
แล้วคุยอย่างนี้คุยคนเดียวผมไม่อยู่คุยกับคุณแล้ว
โอ้โห เอามันจะได้อร่อยเหมือนกัน
เนี่ยแล้วคุณดูชิ้นไก่เขาดิ ชิ้นแบบเนี้ย ตักพร้อมข้าวแบบนี้ ไก่แบบนุ่มชุ่มฉ่ำจบแล้วนะหนึ่งแล้วนะนุ่มชุ่มฉ่ำสองคือตัวข้าวไม่ได้มันเกินไป
อ่า อ๋อ
หอมหอมกลิ่นมันไก่หอมกลิ่นขิงกลิ่นแบบรสชาติกำลังดีตัวข้าว
ฮะ
นะผมบวกกับน้ำจิ้มแบบนี้ รสชาติแบบครบรสอ่ะพอดีอ่ะเค็มหวานเปรี้ยว ได้กลิ่นเต้าเจี้ยวนี่ใส่เข้าไปฮะ แล้วผมมากินกี่ครั้งก็ยังรสชาติอร่อยเหมือนเดิมปกติไอตอนกินจุอ่ะโอ้โหมาถึงก็ต้องซึบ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 แล้วผมตักข้าวกลืนตักข้าวกลืนแต่อย่างเงี้ยไม่ไม่เคยกินเลย
ใช่ อ่า
นี่แล้วดูแบบจัมโบ้แบบนี้แล้วเขาไม่ได้มีแค่แบบข้าวมันไก่นะ
ฮะ
ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเงี้ยเขามีนะทุกคนนะ
อ่า
นี่ราดเข้าไปฮะ เปิบแบบนี้ ซื้อแบบนี้
ซัดข้าวแกงกะหรี่มาด้วยเลยเมื่อกี้
เตรียมตัวนะ
ผมไม่ได้เตรียมเลยเนี่ย
มีการเตรียมตัวนะ
โอ้โห
ขยายกระเพาะมาแล้วนะ
ประเด็นคือพี่ไม่ได้บอกด้วยซ้ำเลย
พร้อมอย่างที่คุณจะเจอกันกับข้าวมันไก่จานยักษ์ของที่ร้าน
ยัง
อยู่อย่างเงี้ยไม่ให้ไปไหนหรอก
มึงต้องพร้อมแล้วดิเออเขาจะได้ยกมาเสิร์ฟพร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
ไม่พร้อม อ่ะ เกือบพร้อมพร้อมพร้อม
เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้คุณดู
โอ้โหไปเอาเองด้วย
ว่าขนาดเนี่ยมันจะใหญ่โตสักขนาดไหน
อ่ะ แล้วก็อยู่ข้างหลัง แล้วก็เดินอ้อมมา เดี๋ยวมันก็วางรออยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าถ่ายดิ
โอ้ อินเสิร์ตไปหมดแล้วตะเกีย
เนี่ยมันไม่ดู professional คุณต้องแบบตัดใส่ transition แล้วก็ปุ๊บไปตรงนู้น
อ่ะปิดไปก่อนปิดไปก่อนอ่ะเปิดมาแล้วอ่า
มาฮะทุกคนฮะนี่ครับผมเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยเมื่อกี้
มันปิดฝารออยู่
ทุกคนครับนี่
อ่า
ไซส์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทข้าวมันไก่ไจแอนท์สามกิโลได้ไหมครับคุณนะ ข้าวสองโลไก่หนึ่งโล
อ่า โอ้โห
ถาดอีกโลกว่าๆกินถาดลงไปด้วยก็จะได้เพิ่มเลยทีนี้
โอ้โห
แตงกวาอีกสองไร่
จ้า
แล้วก็เลือดไก่อีกเจ็ดตัว
โอ้โห
เวอร์ไหมมึงว่า
เวอร์เลยเวอร์เลย
เวอร์ คุณว่าหมดไหมคุณคนเดียวก่อน
ไม่อันนี้ชัวร์ไม่หมด
เนี่ยสมัยก่อนที่ผมแข่งกินเนี่ยอย่างนี้คือสบายเลย
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
เฮ้ยมึงเอามาดิ
เฮ้ยผมไม่เชื่อพี่กินให้ดูก่อน
เอาไปไหนแล้วอันนี้ของกูนี่
โอ้โห พี่ว่าถ้าเป็นเทียบเป็นจานนี่กี่จานเนี่ย
ผมว่าอย่างนี้น่าจะต้องมีสิบขึ้นนะคุณ
โอ้โห
ถูกไหม สิบขึ้นถูกไหม รถเขามารอมึงแล้วอ่ะ
เขามา standby แล้ว
คุณว่าหมดไหมอ่ะสามคนผมให้สามคนคนเดียวพวกคุณยังน่าจะไม่ไหวกันแต่สามคนเนี่ยพวกคุณคือลูกศิษย์ผมเลยนะ
อ่า โอ้โห ผมถามคำเดียวเลยพี่พี่ไปสอนตอนไหน
ว่า เนี่ยเราสอนหน้างานเอา
โอ้โห
กินเลยเราสอนเนี่ยเรายืนพูดไป
ถึงตอนนั้นความรู้สึกเดียวเลยนะ
นี่คือ
ไม่ต้องพูด
เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลย
อ่า
นะผมทีม EaterOat ปะทะกับข้าวมันไก่ไจแอนท์ของที่ร้านศรีเหลืองโภชนาไปฮะไปดูกันครับว่าทีม EaterOat จะกินหมดหรือเปล่าฮะทุกคนนะไปฮะจัดสถานที่ก่อนนะ
คุณคุณไหมฮะท่านผู้ชม เหมือนเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาแล้ว
เดจาวู
ถ่ายแบบให้มันดูเป็นมืออาชีพไงมึงไม่เคยเห็นพวกทีมนักกีฬา
โอ้โห ปวดเข่าหมดแล้วเนี่ย
ทีมนักกีฬาเขาก็เออมี insert สวยๆวีโล
โอ้ โห
อะเด้ แต่ละคนดูสิหน้าแววตาโอ้โหนักสู้นะพวกคุณนะ
โอ้โห
โอ้ไฟลุกโชนนะครับผมอ่ะนี่ฮะอันนี้คือข้าวมันไก่ไจแอนท์
ครับ
แล้วน้ำไม่ต้องกินดิตามสูตร
ต้อง
ก่อนที่มันจะหมดมันจะติดคอก่อนเลยเนี่ย ผมสั่งมาก่อนเลยเนี่ย
ตามสูตรน้ำมันต้องไม่กินโอ้อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณไม่ได้แล้วคุณไม่ฟังผมแล้ว
ตัดกำลัง พี่อย่าไม่ฟังผม ตั้งแต่อันนี้เลยตั้งแต่แรกแล้วพี่ไม่ฟังเลย
วันนี้ครับทุกคนครับทีม EaterOat จะเป็นทีมนักกินจุระดับประเทศสืบต่อไป
ใช่ วันนี้วันเดียวเท่านั้น
จับเวลาด้วยนะคุณต้องตามเวลาของที่ร้านนะ
อีกกี่นาทีพี่
เขาให้หนึ่งชั่วโมงครับทุกคนครับ
อ่ะตอนนี้บ่ายสามสี่นาที
ไหนตอนนี้กี่โมง
บ่ายสามสี่นาที
อ่าตอนนี้บ่ายสามสี่นาที
อ่าเอาเขาให้กินชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งอุ้ยสบาย
ชิวๆอิ่มตั้งแต่ห้านาทีแรก เวลาที่เหลือก็ไปเดินเล่นก่อน
อันนี้เวลาเดินแล้วนี่นี่
จริงปะเนี่ย
เวลาเดินแล้วนี่มาครับเริ่มครับทุกคนครับนี่ไปแล้วคนแรกไอ้นัทมึงก็เป็นผู้นำดิว่ามึงอย่าให้พี่บังนำดิ
ผมก็นำหมดอ่ะเนี่ยน้ำน้ำไปเอาน้ำฮะน้ำ
น้ำไหนน้ำ
น้ำ
มันนำมาจานผมทำไม
น้ำฮะน้ำเอาพี่บังครับน้ำฮะน้ำน้ำผมตามฮะขอขอบคุณครับพอแล้วพี่
เด็กคนนี้ครับทุกคนครับผมบอกเลย background ของเขา
หันหันไปนิดนึง
เขา เขาเกิดมาพร้อมกับความพรสวรรค์ในการกินจุอย่างเต็มเปี่ยมนะผมไม่ว่าจะเป็นขนมที่ออฟฟิศ
อ่า
ขนมที่บ้านผม
ใช่
ข้าวที่บ้านผม
อ่า
ข้าวที่ออฟฟิศ
อ่า
นมในตู้เย็นหมดเกลี้ยงฮะ
อันเนี้ยไม่หมด
เป็นไงพี่บังรสชาติเป็นไงฮะ เอาเป็นใบไปซะแล้วพี่บังกู รสชาติเป็นไงครับคุณ
อร่อยนะพี่
เอาพูดจริงๆมันคือข้าวมันไก่ที่อร่อยมากนะที่ร้านนี้นะ
เอ้าหมดแล้ว หมดแล้ว
ของมึงเหรอ
ไม่กันเตอร์
เอาไก่มาหน่อยก็ได้
เอาไก่ก็ไม่บอก
ผู้นำผู้นำอย่างนี้เป็นไงฮะคุณ
ผมว่าออกไปเถอะฮะ
ไอ้เฮียนี่เหรอ
น้ำหมดแล้ว
พี่บังหมดพี่บังหมดเดี๋ยวเดี๋ยว ประเด็นคือตอนนี้ฮะไม่มีใครตักเข้าจานตัวเอง
มีแต่ตักให้จานคนอื่น
ใช่ฮะ
โอ้หน่วยการพวกมึงจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยหมดไปเยอะนะคุณทำเป็นเล่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถหมดได้ภายในเก้านาทีสิบนาที
พวกเราสามารถอิ่มได้ภายในห้านาที
อ๋อลืมจุดนี้เหรอ
ใช่ใช่
ลืมจุดนี้ไป
อ่า
ไม่มีใครซัดน้ำจิ้มกันเลยนะ น้ำจิ้มทีเด็ดของที่ร้านนี่ไม่มีใครแตะเลยนะคุณเพียวๆ
โอ้โห
เรียกว่าไม่กินรสจัดจะได้ไม่ต้องกินน้ำเยอะเฮ้ยอันนี้ไม่คุณ
ดูพี่บางเห็นใจผมฮะไม่มีไก่เลยฮะ
เฮ้ยอันนี้พวกคุณนี่มาถูกทางนะผมยังไม่เห็นพวกคุณแตะน้ำนี่พวกคุณใช่แล้วนะเฮ้ยอย่าเพิ่งกิน
กินน้อยๆไงแต่กินบ่อยๆ พี่ดูนี่ดูช้อนนี่
นี่
เน้นๆเลยนะ มันร่วง
เกี่ยงกันตักเลย ปกติกินจุนี่เขาต้องวางแผนแล้วก็ต้องตักเข้าจานตัวเอง
อิ่มแล้วนะ
อันนี้คือตักให้คน
เออหมด
นี่นี่นี่อย่างนี้เนี่ย มันคืออย่างนี้
เออ
ใครสอนนักหนาวะเนี่ย
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใส่เข้าไปฮะ
ผมไปเอา challenge สิงมาย้อมใจเลยได้ไหม
เกียรติเวลาพูดถึงรสชาติสักนิดนึงเราจะได้ดูแบบเหนือเหนือหรือเหลือ
อ่า กินเข้าไปตอนแรกครับพี่
อืม
มีความมันหวานอร่อย
ตัวข้าวนุ่มไหม
นุ่มพอกินเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บมีความจุก มีความแน่น
<laughs>
มีความผะอืดผะอม
แล้วความมันนะ
หายไปแล้ว
พี่ไม่ปกติกินข้าวมันไก่ไม่ใส่น้ำจิ้มมาหรอ
เอาเวลาไหนมาใส่ก่อน ใส่ไปพี่ก็ไม่ให้กินน้ำอีก
อ๋อ ตอนนี้น่าเสียดายมากคือเมื่อก่อนเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาจะตั้งเป็นของรางวัลให้เหมือนเป็นเกียรติบัตรอ่ะถ้าคุณกินหมดเขาจะมอบถาดที่คุณกินได้กลับ
อ่า
อ่ะ
บ้าน
ถาดเนี่ยนะ
แต่ว่าเขาตั้งใจให้แค่สามสิบคนซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคนเอาไปแล้วสามสิบคน
อยู่ที่บ้านพี่ยี่สิบใบ
อยู่ ไหว้เจ้าอยู่ตอนนี้เพิ่งผ่านตรุษจีนมา
อ๋อ โอ้โห
ตอนนี้ไม่มีถาดให้พวกคุณแล้ว
ฮะ
แต่ถ้าสมมติพวกคุณทำเวลาได้ดีเนี่ยแล้วหลังจากนี้สั่งมาอีกจานแล้วคุณกินหมดได้ผมจะลองขอทางร้านให้ถาดหนึ่งใบ
ไม่ต้องเอาหรอก เดี๋ยวอาหารตั้งกันไปซื้อเอาก็ได้
นี่ดูแววตาปลื้มปิ่มของความอร่อย ซัดเข้าไป
อร่อยก็ไม่บอกเซปเตอร์ชอบข้าวมันไก่ ของโปรดเซปเตอร์อย่าให้มันกระดิกเลยโอ้
หืม
อย่าให้นิ่งอย่าให้นิ่ง
อืม
ไอ้เหี้ยมึงมึงเป็นทีมกินจุทีมแรกที่ตักให้กันนะ พี่ฟังบอกกูไม่น่ากินเร็วเลย เพราะมึงก็เติมให้กูอยู่เนี่ยไม่ทำเป็นเล่นคุณ
อืม
ตอนนี้ฮะเวลาผ่านไปเท่าไหร่คุณนัทตอนนี้
ตอนนี้สิบห้าสิบสองฮะ
อ่าสิบห้าสิบสองผ่านมาแค่หกนาทีพวกคุณกินไปได้ประมาณเหลือตอนนี้ที่อยู่อยู่ในจานผมว่ามีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
พี่อย่าไปดูแต่ในนี้ดิพี่ดูตรงนี้ด้วยดิ
ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้ฮะ
เนี่ยอยู่ใน อยู่ในจานแต่ละคนเนี่ยรวมๆกันหมด
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคของการกินจุนะ
อ่า
ยังไงพี่
เริ่มมา
พอเริ่มกินปุ๊บเริ่มเอียน
อ่า อ่า
อ่าเริ่มเอียนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเบื่อรสชาติเดิม
ต้องใส่น้ำจิ้ม
เปลี่ยนรสชาติ
ใช่
เปลี่ยนรสชาติเห็นไหมพวกคุณเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะ
อ่า
นี่ฮะเปลี่ยนรสชาติใส่ซีอิ๊วหวานแดกเป็นเด็กเลยพี่บัง
พี่รู้ไหมว่าอีกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน
อยู่ตรงไหน
ผมยกให้พี่ดู
นี่เป็นทีมกินจุแรกเลยนะที่ผมเห็นความสามัคคีตักให้กันเนี่ย มาละ
พี่เอาพี่บางจะตักผมตักผมตักให้ผมตักให้
ขยับแล้วพี่บังขยับแล้ว
ตาย
พี่บางเอาเพิ่มเหรอ
เปล่าเปล่า
อ๋ออ๋อ ไม่ได้ละเดี๋ยวจะมาจานผมเนี่ย ผมรู้เลย
ขยับแล้วแล้วดูดูระดับน้ำอันนี้คือโอ้โหอันนี้คือเทคนิคการกินจุเลยนะนี่
ใช่
น้ำไม่กระดิกเลยฮะโอ้อันนี้วอดไปเยอะอยู่นะ
ใช่
ผู้เชี่ยวชาญฮะ
นี่
นี่มาแล้ว
นี่นี่นี่
หมดมีเติมหมดมีเติม
นี่เขา
นี่กินอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคือกินไม่พักนะ
อ่ะ เรียนไหมพัก
คือถ้าพักเนี่ยบางทีแบบร่างกายเราจะรู้สึกแบบเขาเรียกว่าชัตดาวน์ตัวเอง
ใช่
อืม
อ้าวเหรอเอาเอาพี่ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
อืม
นี่นี่ต้อง
อย่าพัก
อืม
ไม่พัก
อย่าไปพัก
ห้ามพักห้ามพัก
อย่าไปพักพี่บังอย่าไปพัก
คือตอนเนี้ยสองคนเนี่ยกินอยู่มีมึงตัวเดียวเนี่ยไม่กินเนี่ย
ใช่ เอาผมคอยแบบควบ control ไง
ไปไหนก็ไปซะไป
อ๋อ เป็นคนวางแผน
อืม
เป็นตัววางแผนตัวนี้ต้องมีนะ
ใช่ คอย control ให้
ว่าเอ้ยหมดยัง
นะผมแย่งให้หมดใส่ให้
ใกล้ยัง
เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหยิบพี่บังอยากได้ข้าว
เออบอก
เกตเตอร์อยากได้ไก่เกตเตอร์
อ๋ออันนี้ต้องคอยดูแลลูกทีม
คอยดูแลให้
คอยดูแลคือมึงทำทุกอย่างอะยกเว้นกินอะตอนเนี้ย
กิน ใช่
มาแล้วฮะตักมาแล้ว เป็นทีมแข่งกินที่เกี่ยงกัน
โอ้เดี๋ยวมากองกองกัน
เหลือน้อยเลยนะ
ใช่
ผมว่าวงการกินจุประเทศไทยที่จะต้องจับตามองพวกคุณไว้นะ
ไม่มีใครมองหรอกพี่เชื่อผม ไม่มีใครมองแน่นอนดีไม่ดีเขาเปลี่ยนช่องหนีแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ได้แล้ว
บอกว่าเอาพวกกูมานั่งดูเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่ มันมีปุ่มกดยอมแพ้ไหม
ไม่มีแววตาคุณยังสู้อยู่เลยผมเห็นแววตาคุณเนี่ยดูจากแววตา
แต่ท้องผมมันไม่สู้เลยตอนนี้
เป็นไงจากเมื่อก่อนแบบถ่ายกูกินจุไปไง
สนุกสนาน
สนุกสนาน
ใช่เออพี่แค่นี้ก็ไม่หมด
นั่ง พอมากินเองเป็นไงฮะ
จุกครับ
มากินคนเดียวเงี้ย
อ่า
ชั่วโมงหนึ่งกินหมดกินฟรีเลยคุณประหยัดไปห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไหม
ผมห้าสิบบาทพอกลับไปกินบ้านชิวๆด้วยดู Netflix แล้วก็กิน
คุณดูพี่บังผมเนี่ย นี่เห็นไหมมือจับตลอดเหมือนจอมยุทธอ่ะจอมยุทธนี่เขาห้ามห้ามห่างกระบี่นะ
อ่า อ่า
อ่า
แล้วเขาเห็นพวกคุณสามคนนี่เขาต้องมีหวั่นๆนะวงการกินจุไทยนะ
ใช่หวั่นว่าจะตายหรือเปล่านะไอ้สามคนนี้
คนเล่น ตอนนี้ตอนนี้เวลาผ่านไปเท่าไหร่ฮะคุณนัทฮะเช็คเวลาด้วยฮะนี่อันนี้คือ
ชั่วโมงแล้วเว้ย
นะ
หนึ่งชั่วโมงแล้ว
ยังยังไม่ถึงเอาดีๆยี่สิบสามตอนนี้ในจานตรงนี้คือ
หมดแล้ว
เกลี้ยงแล้ว
ใช่
เหลือแค่แตงกวากับเลือดแค่นั้นเองซึ่งไอ้นัทจะกินเป็นของหวานตบท้าย
อ่า
ใช่
มันหวานไหมเนี่ย
แต่ตรงนี้
พี่บางหมดไหม
ไม่หมด
เฮ้ยมึงอย่าคุยกันอย่างนี้ดิ
เอา
ไอ้เหี้ยมึงแสดงความอ่อนแอออกมาได้ไงเนี่ย
เอาใหม่พี่บางพี่บางหมดไหม
หมด
อ่าเก็บเตอร์หมดไหม
เออเออ
ไม่หมด
โอ้โห
นี่เสียงแข็งเลยอ่ะ ไม่หมด หมดก็ไปอินเสิร์ตโรงพยาบาลรอเลย
อ่ะไม่แบบไม่เกือบเลยหมดอย่างเงี้ย
โธ่
เออหมดเอ้ยเหี้ยมึง character dialogue เลย
ไม่หมดนี่โธ่ เจอหัวหน้าทีมดูดิใครเอาอะไรมาหมดอะ
เอาไหวไหมเอาถามทีละคนเลยพี่บัง
ไม่หมดไม่หมด
ไม่ไหวแล้วเหรอที่อยู่ในจานตรงนี้
ไม่ไหวพี่ จะอ้วกแล้วพี่
คุณว่าของคุณหมดไหมเนี่ยของคุณเหลือน้อยกว่าใครเพื่อนเลยนะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่หมดแล้ว เชื่อผมดิแค่นี้ก็ไม่หมด
โอ้โห อ่ะผมวางแผนให้ตอนนี้เหลือสี่สิบนาที
อ่า
คุณนั่งเล่นๆไปสักสามสิบแปดนาทีสองนาทีสุดท้ายคุณซัดกันจึ๊ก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 
อืม อ่าเป็นวิธีที่ดี
เอาไหม
เอาพี่เอาไปทำก่อน
ไอ้เกตเตอร์ไหวเปล่า
ไม่ไหวอะดิ
แล้วมึงกินไม่หมดทำไมมึงตักมาเยอะอะ
ผมไม่ได้ตัก
เดี๋ยวเอาจริงง่ายๆเกตเตอร์ยังไม่ได้จับไอ้นี่เลยเนี่ย
เออผมยังไม่ได้จับช้อนโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
สรุปไม่หมดนะยอมแพ้เหรอ
ยอมแพ้
ทีม EaterOat มัน challenge แรกก็พูดยอมแพ้เลยนะ
ใช่ดิ
ดีแล้ว
เขาคนดูเขาอยากดูกินจุไงในเมื่อ
อ่า
อ่า
ตัวผมเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วร่างกายผมไม่เหมือนเดิม
อ่า
อืม
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยผมไม่ได้ออกกำลังกายทำให้น้ำหนักผมเพิ่มขึ้นมันกินไม่ได้
อ่า
ผมก็เลยเนี่ยเอาพวกคุณมากินจุแทนผมเนี่ยลงช่องผมเนี่ย challenge แรกก็คือ
challenge สุดท้ายพี่อย่าพูดว่า challenge แรกเลย
เออ
challenge สุดท้ายก็คือไม่หมดครับผม
ผมจะพาพวกคุณตะเวนกินทั่วประเทศไทย
โอ้โห
แล้วเผื่อๆถ้า
เนี่ยเดี๋ยวพี่บังไม่มารับแล้วรอบหน้า
เออ
พี่บังบอกพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไปเองนะพี่ผมติดลูกค้า
แล้วผมเรียกรถให้แล้วผมเอารถเพื่อนมา
ใช่
เอาสรุปคือ
ไม่หมดครับผม
ไม่หมด
ไม่หมดนะยอมแพ้นะ
ใช่ ยอมต้องยอม
สรุปวันนี้เลยนะผมสำหรับการมาทำ challenge ที่ร้านศรีเหลืองโภชนา
อ่า
ข้าวมันไก่ไจแอนท์กับข้าวมันไก่ตัวนี้เลยก็คือไซส์สามกิโลกรัมโดยประมาณนะก็คือข้าวสองกิโล
อ่า อ่า
ไก่อีกหนึ่งกิโลแตงกวากับเลือดไม่นับแล้วผมวันนี้ได้นำทีมของ EaterOat มาซึ่งนำทีมโดยเอนัท
โอ้โห
โนรัต Channel
อ่าเป็นคนคอยดูแล
เป็นคนคอยดูแลจัดการ
คอยตักใช่
วางแผนต่างๆนี่แล้วตัวแบกทีมก็คือพี่บังอันนี้ผมเห็นหน่วยก้านแล้ว
อ่า อ่าพี่บังคอยแบบ
ก็คือพี่บังเป็นตัวแบกทีมตอนนี้นอกจากแบกทีมจะต้องแบกกลับด้วยตอนนี้ใช่เพราะว่าเสียของเหลือห่อกลับแน่นอนตรงนี้ไม่ไม่เหลือทิ้งแน่นอนนะทุกคนครับ
<laughs> ใช่ อ่า อ่า
ใช่ใช่
ถือว่าวันนี้กินไม่สำเร็จ
อ่า
นะวันนี้ก็หลักๆก็คือพามาให้สนุกสนุกกัน
อ่า
ใช่
คนแบบอยากดูกินจุแล้วร้านนี้มันเป็นจานยักษ์ไงผมมานั่งกินจุผมก็ไม่เอาแล้ว
อ่า ใช่
นะแต่ผลสุดท้ายออกมาเป็นไงฮะนี่ทำไปเล่น ทำไปเล่นคุณ
หมดไหมล่ะ
เกี้ยงนะ
อ่าเกลี้ยงดีเนี่ย
เกี้ยง <laughs> มึงจะถ่ายไปตรงนั้นดิ
เหลือทุกจานเนี่ย <laughs> เอาแบบนี้ก็ไม่มีรูปติดแล้วดิ
เออว่ะ
ว่าเสียดายจัง
เฮ้ยเราขอพี่เขาไหม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> โอ้รีบเชียว
แล้วก็สำหรับใครที่อยากตามมากิน
อ่า
ข้าวมันไก่อร่อยอร่อยแบบนี้ผมให้คำว่าเป็นข้าวมันไก่ร้านหนึ่งเลยที่อร่อยไก่นุ่มๆข้าวหอมๆนะร้านนี้แม่งมีครบว่ะ
อ่า
อืม
ห้องน้ำอยู่ไหน
ฮะ
ห้องน้ำตรงไหน
สำหรับวันนี้เราคร่าวๆประมาณนี้เนาะ
ครับ
ถือว่ามาสนุกสนุกกันอ่าวันนี้ลากันไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วสมมติใครแบบดูแล้วสนุกชื่นชอบอยากจะติดตามกันกด subscribe ไว้เลยฮะรับรองว่าไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้หรือว่าความบันเทิงแบบนี้แน่นอนในเรื่องของอาหารเนาะวันนี้ลากันไปก่อนครับ
อ่า
EaterOat ฮะ EaterOat และทีมงานครับผมทีม EaterOat กินจุ
ครับผม
ครับ
นะผมขอ ทิ้งท้ายทิ้งท้ายอ่ะเอ็นนัทไม่พูดแล้วทิ้งท้ายไว้หน่อย
ไม่ต้องพูด
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว